หยุดนะนางตัวดี นี่แกขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปใช่ไหม
แค่เผาทางอะไรของเธอ นี่อย่ามากล่าวหากันช่วยๆแบบนี้นะ ไม่งั้นฉันฟ้องหมิ่นเธอได้นะ โห ตังค์เยอะมากเลยอะ
ว้าย นี่มีแมลงสาบได้ไงเนี่ย เอาไปเปลี่ยนให้ฉันเลยนะ เปิดมาได้ไงเนี่ยร้านเนี่ย สกปรกโสโครก
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ใหม่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมาแล้วครับ กินให้อร่อยนะครับ
ว้าย นี่มีแมลงสาบได้ไงเนี่ย อี สกปรก
อะอะไรนะครับ มีแมลงสาบเหรอครับ
เนี่ยแหกตาดูสิ
มีได้ไงอะครับ ผมเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยนะครับ
เอาไปเปลี่ยนให้ฉันเลยนะ เปิดมาได้ไงเนี่ยร้านเนี่ย สกปรกโสโครก
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับ เอาเส้นเดิมใช่ไหมครับ
เออ ฉันไม่เอาแล้ว
อ้าวคุณ
โอ๊ย นี่ แกเดินยังไงของแกเนี่ยฮะทางออกจะกว้าง
คุณเป็นคนเดินมาชนฉันเองแท้ๆนะ ยังจะมีหน้ามาโทษคนอื่นอีกเหรอ ขอโทษสักคำก็ไม่มีอ่ะ
ฉันไม่ผิดแกนั่นแหละผิด
คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะ ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว
เฮ้ยน้องเป็นไงบ้าง ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย
ระดับนี้แล้วได้มาตั้งหลายหมื่นเลยพี่
เฮ้ยจริงดิ เจ๋งว่ะ สมแล้วที่เป็นน้องข้า
ฉันก็ได้ความเร็วมาจากพี่นั่นแหละ
อ้าวพูดงี้ยังไงเนี่ยกวนตีนเหรอฮะ
เอ้ย
เออฉันว่าเราได้เงินมาเยอะขนาดเนี้ยวันนี้เราไปกินบุฟเฟ่หน้าบ้านกันดีกว่าดีไหมเบื่อไข่ต้มเต็มทนแล้วเนี่ย
ดีฉันก็เบื่อเหมือนกันพี่
เออเจ๋งว่ะ เออฉันปวดฉี่อ่ะเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
รอแป๊บนึงนะ
โอ้ เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมพี่ออฟมันไปนานจังเลยวะ ไปตามดีกว่า โอ๊ย นี่แกเดินยังไงของแกเนี่ยฮะแหกตาดูบ้างสิ เอ๊ะนี่ แกเองเหรอนี่แกเดินตามฉันมาเหรอเนี่ย
เป็นผู้หญิงเหมือนกันจะเดินตามทำไม หลงตัวเองไปปะเนี่ย
มันวันซวยอะไรของฉันวะเนี่ย เอ้า แล้วกระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนอะ นี่แกขโมยกระเป๋าตังค์ฉันเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดนะนางตัวดี นี่แกขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปใช่ไหม
กระเป๋าตังอะไรของเธอ นี่อย่ามากล่าวหากันชุ่ยๆแบบนี้นะ ไม่งั้นฉันฟ้องหมิ่นเธอได้นะ
ก็กระเป๋าตังค์ฉันหายตอนเดินชนกับแกอะถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร ถ้าบริสุทธิ์ใจอะให้ฉันค้นกระเป๋าสิ
ก็ได้ บอกว่าไม่มีก็ไม่มี แต่ถ้าค้นแล้วไม่เจออะแกก็ต้องขอโทษฉันด้วยนะ เชิญ
แล้วมันหายไปไหนวะ
ไง เจอไหมล่ะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว หาไม่เจอก็ต้องขอโทษดิ อย่ามาเนียนเดินหนี
เออขอโทษ
แค่นั้นแหละ
อ้าว น้ำขิง ทำไมแกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่รอฉันตรงนู้นอ่ะ
ก็กระเป๋าตังค์หล่นหายที่ไหนไม่รู้อ่ะ
อะไรนะกระเป๋าตังค์หาย แล้วแกไปทำอีท่าไหนถึงหายได้เนี่ย
ก็ฉันไม่รู้เมื่อกี้ฉันจะไปเดินตามพี่อ่ะแล้วฉันก็เดินชนกับผู้หญิงคนนึงแล้วมันก็หายไปหาไม่เจออ่ะ
โอ้ยแล้วยังไงเนี่ยสรุปเงินก็ไม่มีแล้วบุฟเฟ่ที่ฉันใฝ่ฝันว่าจะไปกินตั้งนานเนี่ย ก็ไม่ได้กินหรอต้องกลับไปกินไข่ต้มที่บ้านเหมือนเดิมนี่นะ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้น้องโง่
แล้วใครจะไปรู้เราว่ามันจะหายอ่ะ
ไปกลับบ้าน เซ็งว่ะ
บ่นไม่ได้
เป็นผู้หญิงเหมือนกันจะเดินตามทำไม หลงตัวเองไปปะเนี่ย โห ตังค์เยอะมากเลยอะ
มันหายไปได้ไงวะ
เฮีย คิดตังค์ด้วยค่ะ เฮียคะ คิดตังค์ด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ เอ่อก๋วยเตี๋ยวรวมน้ำก็เจ็ดสิบบาทครับ
ไม่ต้องทอนค่ะ
ครับ เฮ้ย นี่มันกระเป๋าตังค์ผมนี่ ไปอยู่ที่คุณได้ไงอะ
แมลงสาบอ่ะ สกปรกโสโครก
อะไรนะครับ มีแมลงสาบเหรอครับ
แหกตาดูสิ
มีได้ไงอะครับ ผมว่าผมเพิ่งทำมาใหม่นะครับ
นี่ไปทำมาให้ฉันใหม่เลยนะเปิดมาได้ไงเนี่ยร้านสกปรกโสโครก
ครับครับ นี่สรุปว่า ผู้หญิงคนนั้น
มันเป็นขโมยค่ะ
ถึงว่าสิครับมาหลอกผมว่ามีแมลงสาบอยู่ในชาม ผมเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเงินเนี่ยผมเบิกมาจะเอาไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลแม่วันนี้ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมแย่แน่เลยอะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีไหมครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมขอเลี้ยงคุณเป็นการตอบแทน
ไม่เอาค่ะเฮียไม่เป็นไรค่ะ ของซื้อของขายเฮียเก็บไว้เถอะค่ะ นี่นะคะไม่ต้องทอนค่ะ คิดซะว่าฉันช่วยค่ารักษาพยาบาลของแม่เฮียก็แล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องนะคะเฮียกระเป๋าสตางค์เนี่ยอย่าเก็บไว้ตรงนี้นะคะ เก็บไว้ในที่ลับๆหน่อยค่ะ คนเราสมัยนี้ไว้ใจกันไม่ได้หรอกนะคะ
ผมจะจำไว้ฝังใจเลยครับ
งั้นไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ